สวัสดีครับ หมอพิชญ์ นายแพทย์พิชญ์ อมตะมหัทธนะ แพทย์โสตศอนาสิกครับสำหรับวันนี้ใครที่มีความเสี่ยงต่อการสูญเสียการได้ยิน หมอจะมาไขข้อข้องใจว่าการสูญเสียการได้ยินนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ หากคุณกำลังเผชิญปัญหานี้อยู่ จะมีวิธีการรับมือและแก้ปัญหาอย่างไร วันนี้เรามาฟังกันนะครับ ภาวะสูญเสียการได้ยินนะครับมีทั้งหมด 2 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่ 1 ก็คือในเรื่องของการนำเสียงได้ไม่ดีนะครับคือเสียงจากภายนอกเข้ามาในรูหูของเราได้ไม่ดี กับประเภทที่ 2 ก็คือเรื่องของประสาทมีความบกพร่อง คือเสียงเข้ามาแล้ว แต่ว่าเราไม่สามารถแปลความหมายได้ครับ คนหูตึงกับคนหูหนวกนะครับแตกต่างกันตรงที่ความรุนแรงของการสูญเสียการได้ยินครับสำหรับคนที่หูตึงเนี่ยคือต้องใช้เสียงตั้งแต่ 26 จนถึง 90 เดซิเบลที่จะทำให้เขาเนี่ยได้ยินเสียงตรงนี้ อาจจะต้องใช้เสียงที่ดังขึ้น อาจจะต้องเปิดลำโพงหรือเปิดทีวีให้ดังขึ้นเขาถึงจะได้ยินเสียง ในส่วนของคนหูหนวกเนี่ยก็คือต้องใช้เสียงตั้งแต่ 90 เดซิเบลขึ้นไป ซึ่งนั่นหมายความว่าแตรรถเท่านั้นเลยเขาถึงจะได้ยินนะครับ คนที่มีความเสี่ยงต่อการสูญเสียการได้ยินนะครับ มีทั้งหมด 5 หัวข้อด้วยกัน อันดับที่ 1 คือคนที่มีอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไป อันนี้เป็นความเสื่อมตามธรรมชาติที่เราสามารถพบได้ อันดับที่ 2 ก็คือทำงานในที่ที่มีสิ่งแวดล้อมที่เสียงดังนะครับ อาทิเช่นในเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรม สถานบันเทิงต่างๆ อันดับที่ 3 ก็คือในเรื่องของกรรมพันธุ์นะครับ หรือพันธุกรรมในครอบครัวที่ทำให้เกิดในเรื่องของเส้นประสาทหรือการนำเสียงที่ไม่ดีได้ อันดับที่ 4 ก็คือในเรื่องของยานะครับ บางประเภทอาจจะมีพิษที่ทำให้ประสาทหูของเราเนี่ยเสื่อมได้ และอันดับที่ 5 ก็คือในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆ บริเวณศีรษะใบหน้าและหูนะครับ ก็อาจจะทำให้เส้นประสาทมีความเสื่อม หรือว่ามีในเรื่องของการนำเสียงที่แย่ลงได้ครับ การฟังคลิปต่างๆ หรือเพลงเป็นระยะเวลานาน ก็จะทำให้เรามีความเสี่ยงในเรื่องของการเป็นโรคหูตึงได้นะครับ ฉะนั้นแนะนำนะครับ ไม่ควรฟังเสียงเกิน 80 เดซิเบล เป็นระยะเวลา 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ครับ หากว่าคุณมีเพื่อนหรือว่าคนรู้จักนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของการสูญเสียการได้ยิน ก็แนะนำให้เข้ามาตรวจรับการรักษานะครับ สิ่งหนึ่งสำคัญก็คือการตรวจเนี่ยอาจจะไม่สามารถรักษาได้ทุกที่ แต่ว่าที่ที่มีความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถรับการรักษาได้อย่างทันท่วงทีครับ ในปัจจุบันนะครับก็ยังไม่มีในเรื่องของงานวิจัยทางการแพทย์ตัวไหนเลย ที่รับรองว่ายาและยาบำรุงสามารถทำให้การได้ยินกลับมาเป็นปกติได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าจะมียาในลักษณะนี้เกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าในอนาคต วิธีการรักษาภาวะสูญเสียการได้ยินนะครับมีด้วยกันหลากหลายรูปแบบเลย รูปแบบหนึ่งก็คือในเรื่องของการใส่เครื่องช่วยฟังนะครับซึ่งมีตั้งแต่ในการใส่ในรูหู การใส่หลังใบหูนะครับวิธีการผ่าตัดเครื่องช่วยฟังชนิดฝังกระโหลก การผ่าตัดปะเยื่อแก้วหู หรือกระดูกนำเสียงในหู และสุดท้ายในเรื่องของการผ่าตัดฝังประสาทหูเทียมครับ หากว่าเราไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาการได้ยินนะครับ ก็จะทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ลดลง ตั้งแต่ปฏิสัมพันธ์กับคนในบ้าน หรืออุปสรรคในการทำงานกับผู้อื่น รวมถึงในระยะยาวก็สามารถเกิดโรคสมองเสื่อมได้ครับ สำหรับในวันนี้หมอก็เชื่อว่าหลายคนคงได้รับคำตอบในเรื่องของสาเหตุ วิธีการป้องกัน และแนวทางในการรักษาสภาวะการสูญเสียการได้ยินกันไปพอสมควรนะครับสำหรับใครที่ยังคงมีคำถาม สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ และเดี๋ยวหมอจะรวบรวมมาตอบในคลิปถัดไปให้นะครับ